สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่อง Hary Channel กันอยู่นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ shortcut ของเว็บไซต์ล่าสุดก็คือเว็บไซต์มสามสามเรารักกันฮะสำหรับคนที่อยู่กลุ่มของอามีสวัสดิการสังคมนะฮะ ประกันสังคมมสามสาม สามารถที่จะลงทะเบียนได้ ได้รับเงิน สี่พัน บาทนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอน shortcut นะ เข้าไปในอยู่ในจอหลักของเราเพื่อเราจะสะดวกในการกดเข้าไปที่แอปนี้เลยแอปแล้วก็เว็บไซต์นี้เลยนะฮะ วันนี้ขั้นตอนจะทำยังไงก็เรามาทำแล้วก็ดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ทีนี้ผมขออนุญาต กด ลบแอปนี้ก่อนนะฮะ เพื่อจะสอนวิธีการจะจะไปเลยนะครับ โอเคครับ ขอลบไปแล้วนะฮะ ก็ท่านก็เข้าไปที่ ค้นหาของ Google นะฮะ โอเคนะฮะ ผมขออนุญาตกดเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นผมขออนุญาตวางนะฮะ วางเว็บไซต์ที่ผมจะต้องการที่จะเข้าไปนะฮะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตกดเข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เราเข้ามาอยู่ในหน้าของ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกันแล้วนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนจะ มีวิธีการยังไงนั้นเรามาทำแล้วก็ดูพร้อมๆกันเลยนะ ท่านก็เห็นนะฮะ ก็ข้างบนสุดทางขวามือเห็นลูกน้ำเรียงกันสามตัวไหมฮะ แล้วกดตรงนั้นเลยครับ ก็จากนั้นก็มีแท็บเข้ามานะฮะ ก็ท่าน ค้นหาคำว่า เพิ่มลงในจอหลักนะฮะ ก็กดตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ให้ท่านกดที่เพิ่มเลยนะฮะ ทีนี้เราจะออกหน้านี้นะฮะ เพื่อเราจะไปตรวจสอบดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มัน ทำได้ไหมนะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะ ก็มาแล้วนะฮะ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็เป็นขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ประโยชน์ของมันก็คือสะดวกนะฮะ เวลาเราจะลงทะเบียนอะไร ก็ง่ายแค่กดครั้งเดียวก็เข้าไปที่หน้าลงทะเบียนแล้วนะฮะ เนี่ยคือประโยชน์ของการ shortcut ของเว็บไซต์ แล้วสามารถก็ไม่ใช้งานก็เราสามารถที่จะลบทิ้งได้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือผมขออนุญาตลองตรวจสอบว่าเราสามารถที่จะกดเข้าไปที่ เว็บเว็บไซต์ของมสามสามเรารักกันได้หรือไม่นะฮะ โอเคนะฮะ ผมอนุญาตกดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เป็นการเรียบร้อยเลยฮะ ก็สำเร็จลุล่วงไปการด้วยดีนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจแล้วอยากจะฝากคำถามอะไรก็สามารถที่จะ เขียนแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับช่องนี้ด้านด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมขออนุญาตเข้าไปดูที่ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะฮะ ก็ เข้ามาทัวร์แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็เหมือนกับเราลงทะเบียนเรา เรารักกันเราชนะเลยนะฮะ โอเค ก็ต้องกด ยอมรับก่อนของเงื่อนไขนะฮะ โอเค ก็หน้าตาก็เหมือนกันเลยนะฮะ ก็เปลี่ยนแค่ชื่อเท่านั้นเอง ก็ต้องมีหนึ่งนะฮะ เราต้องทราบด้วยชื่อของเรา แล้วก็คำนำหน้า แล้วก็รหัสบัตรประชาชนด้านหลังของบัตรของเรานะฮะ วันเดือนปีเกิดนะฮะ แล้วก็จังหวัดที่ที่เพิ่มเข้ามาคือจังหวัดที่ท่านอาศัยนะฮะ แล้วก็เบอร์มือถือเพื่อจะเอารหัส โอ ที พี เข้ามายืนยันตัวตนนะฮะ แล้วก็อีมส่วนอีเมลก็ ถ้าใครมีก็ก็ ก็เพิ่มเข้ามาได้นะฮะ ก็แค่นี้เองนะฮะ ก็มีคำเตือนก็สุดท้ายก็คือหากท่านเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าได้รับสิทธิโครงการเราชนะท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการมสามสามเรารักกันนะฮะ ก็เป็นเข้าใจดีแล้วนะฮะ เพราะว่าคนที่โดนแบนและก็คนที่ไม่ได้รับทางด้านของบัตรสวัสดิการว่าบัตรคนจนและก็ ลงทะเบียนไปทางของเว็บไซต์ของเราชนะก็ไม่ผ่านก็เหตุผลนี้แหละที่คนที่ติดอยู่มสามสามก็เลยจะมาเข้าในกลุ่มนี้นะฮะ ก็สำหรับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้กับข้อมูลสักเล็กน้อยมาฝากพี่น้องทุกคนนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดติดตามแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ